ค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ท่านทนายอุทัยมาแล้วค่ะ โอ้
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีคนหล่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคนหล่อ
มาแล้วนะคะทนายนงคนสวยก็มาแล้ว โอ้มากันเยอะเลย นี่นะคะ ต้องมาอยู่ฝั่งทางนี้แล้ว อ้าวคึกคืนกันใหญ่เลย พอได้เจอกันก็คึกคักเลยนะคะเนี่ย
มาหาแหล่ง นักเลงเฮ้ยวันนี้มาต่อยไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลังบ้านนี่มาครับ
โอ้
ไม่กล้าเอามาครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับผม บอกได้ยังครับผม เดี๋ยวเหมือนกับพี่ทนายอุทัย
อ้าวอะไรเนาะ
เนี่ยเหมือนกับพี่ทนายอุทัยเลยพี่ทนายนบอ่ะ
โอ้ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นน่ะทำไมต้อง
ไม่ใช่ซ่อนเงินเหมือนกัน
ทำยังไง
ซ่อนเงินเหมือนกัน
เจ็บแอลว่ะ เออเจ้า เอ้า เราขึ้นไปข้างบนศาล
ได้ครับเดี๋ยวว่าจะพักไปพอดีเลยให้นงพาไปครับ
เป็นยังไงนะ คุยกับผอเลยเหรอเอาให้ดูอย่าง
ก็วันนี้ก็จะเป็นการสืบพยานในส่วนที่เกี่ยวกับพยานหลักฐานของตำรวจนะครับผมซึ่ง จะเป็นพยานของพนักงานสอบสวนนะครับเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นผมจะมา ไลฟ์สด ให้พวกเราวิเคราะห์ฟังนะผมว่าตับไตไส้พุงของคำว่าพยานผู้เชี่ยวชาญนี้เป็นยังไงนะครับ คือ ต้องบอกกันว่าพยานผู้เชี่ยวชาญก็แค่พิสูจน์ในส่วนที่เกี่ยวกับวัตถุนะครับผมถูกไหมฮะ แต่ว่ายังไม่ใช่ ผู้ที่รู้เห็นในเหตุการณ์จริงๆนะครับผม สรุปก็คือ พยานผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่ประจักษ์พยาน พยานในกฎหมายมีอยู่3ระดับครับผมคือ1ประจักษ์พยานซึ่งเป็นพยานชั้นหนึ่งที่มีน้ำหนักมากซึ่งศาลจะรับฟังได้2ก็คือพยานหลักฐานทั่วไป3ก็คือวัตถุพยานนะครับผม สำหรับ พยานของพนักงานอัยการวันนี้ก็คือผู้ที่ตรวจพิสูจน์
ค่ะ
น่าจะเกี่ยวข้องกับเส้นผม ที่พบอยู่ในรถถูกไหมฮะ
อ่า ค่ะ
ครับผม
ท่านคะแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะว่า มายังไงไปยังไงแบบไหนอะไรยังไงค่ะ
ผมทนายโชคทิพกรแก้วเนียมครับผมอยู่ที่จังหวัดอุบลทีมงานกับท่านทนายอุทัย ลาทองนะครับผมครับ
โอ้นะคะ
ก็ FC ของคุณชัยพลครับผมครับ นะครับผมตอนเย็นนี้คือหลังจากสืบพยานเสร็จเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์พยานผู้เชี่ยวชาญของพนักงานอัยการให้ฟังครับผมว่าที่เบิกความวันนี้เนี่ย
อ่า
มีมูลเหตุให้เชื่อฟัง เป็นน้ำหนักพยานหลักฐานมากน้อยแค่ไหนนะครับผมครับ
ค่ะนะคะขอบคุณค่ะนะ ครับก็ได้ข่าวมีช่องด้วยครับช่องอะไรครับทนาย
อ๋อช่องทนายโชคครับผมครับทนายโชคก็โชคก็โอชช้างคอควายนะครับผม เพิ่งจะเปิดช่องใหม่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการไลฟ์สดนะครับผมเนื่องจากว่ายังติดเงื่อนไขของขั้นตอน ระยะเวลาอยู่ครับผมก็พรุ่งนี้ก็จะสามารถไลฟ์สดได้ครับผมครับ
มีคลิปมีอะไรอยู่ไหมครับใหม่
มีครับผมครับมีอยู่แค่ไม่เยอะครับผมเพราะว่าเพิ่งเปิดได้ประมาณสัก ไม่ถึงสัปดาห์ครับผมครับ แต่วันนี้ตั้งใจจะมาชำแหละ พยานของท่านพนักงานอัยการว่าที่เบิกความต่อศาลวันนี้รับฟังได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมครับ
โอเคครับขอบคุณทนายมากๆครับ
เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับผมครับ
ดีครับดีครับ
ค่ะก็ฝาก FC ด้วยนะทนายโชคนะคะ เดี๋ยวเพื่อนก็จะไลฟ์สดนะคะบรรยายเนาะ
ก็เป็น ช่องใหม่นะฮะ
เรื่องของพยานในวันนี้นะคะ
ทนายโชคนะฮะก็มาพร้อมกับ ทนายอุทัยแล้วก็ทนาย
นะคะทุกคนก็สบายสบายนะคะ
มาทั้งหมด4ท่านนะฮะ
นี่ค่ะส่วนพ่อนิ่มนะคะก็นั่งเก้าอี้นะคะให้กำลังใจลุงป้าแบบสบายสบายนะคะ
ทีม
ตอนคืนตอนเย็นกลับ
นี่นะคะ
ไปนอนไหน
นอนที่ลุงย้ายนอนไปเรื่อย
อ๋อเหรอ
ย้ายไปเรื่อยๆพี่แดง โอ้ย
มึงใครจะตาม
มีหน้าถึงบอกว่าโรงแรมผีสิงเนี่ย
นึกว่าเอาเต็นท์ไปตั้ง
กลัวใครตามหรือเปล่า
กลัวผี
สะพานใต้สะพาน
โอ้ยไม่ได้มันเสี่ยง
ไม่เสี่ยงเหรอ
มันเสี่ยง
ก็ยาวไม่มานะ
มันเสี่ยงมันเสี่ยง
แล้วนอนโรงแรมดีกว่าเนาะตอนคืนนี่ไลฟ์ได้ด้วยเนาะ
สบายเลย
ไลฟ์ได้ค่ะกลางคืน
นี่ไม่ได้ไลฟ์เลยไม่ค่อยทำงานเลยเดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะ
อยากให้เขายืนรถไหม คุณเล่น
อิ่มตัวแล้วเหรอ
มันยังไงไม่รู้นะมันใจไม่ค่อย เราทำใจไม่ค่อยได้เนาะที่จะทำงานมัน หงุดหงิดมันหงุดหงิดเราอยากทำนั่นทำนี่ไป เดี๋ยวนี้กำลังทำหลีอย่างเดียวปลาจะหนี แน่นอนที่ไหนนี่จำ
การเกษตรอะไรยังไง
ก็ทำการเกษตร
การเกษตร
ก็ทำการเกษตรอยู่แล้ว เกี่ยวเรื่องคดีเนาะเปิดไปที่ไรมีแต่มันด่ากันมันด่าเราอะนะ ภาษาเราอย่างเดียวเราก็เลยเหนื่อยเราก็เลยไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ มีเมื่อวานนี้ออกคลิปไปได้3 วันก็ดีใจมากเลย มันไม่ได้ใกล้เคียง ของบอสนาทีเลยเนาะ
ไม่ใกล้เลย
แต่ถ้าวันละคลิปก็ยังดีนะ บางวันนี้ไม่ได้เลย เราไปเก็บเห็ดอย่างเดียว
โอ้ดูอยู่ค่ะดูอยู่
ไปเก็บเห็ดมีคนดู1,000
อยากจะไปจังเลยเนาะเห็ดทำไมได้หลายแท้
เที่ยวลาวมีคนดู1,000 1,100 1,200แค่นั้นเอง
อยากไปเก็บ
ขาดทุนแบบย่อยยับ ดีแต่มันไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ พอดีเราไปกับเขานั่งรถโดยสารไปสบาย
เห็นอยู่
ไม่เข้าไม่ได้
หลังบ้านทนาย
คนไปเก็บเห็ดเนาะโอ้ย
วันนั้นหลังบ้าน
ได้เยอะอยู่ตัวนี่
5,000 กว่า
นั่นแหละ
โอ้ ย
คือเรานี่ไม่มีคนดูเกินพันเลย
ผมว่าเพาะเห็ดขายดีกว่า
<laughs> มีแต่หลังบ้านนี่ดีอยู่ได้นิดหน่อย ก็ต้องนี่แหละพอดี พาทนายโชคมากะว่ามาดู อะไรล่ะปัญหาพวกเรามีเยอะแยะก็คือ
บาง
เราไม่เคยฟ้อง
เราไม่เคยสร้างปัญหามีแต่พวกนู้นอะสร้าง
เหมือน เหมือนผมนี่โดนเยอะอยู่
ใช่ไหม
ผมก็ดูดคลิปไว้ถ้าตัวเองจะไปฟ้องก็ขี้เกียจ
เหรอ
พอดีมีทนายโชคมาเดี๋ยวให้เขาทำ
เอาให้เขาทำ
มันไว
เขากำลัง ฟิตอยู่
เขาไว น้องเขาขยัน
เพราะเราตอนเนี้ยมันมาเยอะมันมาเรื่อยๆมา
มันมา
เบน
เรื่อย
เรื่อยๆอะไรทำอะไร
ดูให้หน่อย
ไม่มีอะไร เอาแล้วเซ็ตแล้วหรือยังว่าจะเข้าไปข้างในเนี่ยนะ
ทางนั้นก็ปรึกษาหารือทางด้านนู้น
อ๋อคุณลุงเข้าไปตั้งแต่9 โมงแล้ว
ไม่พวกเราว่าจะเข้าไปแป๊บนึงอยู่
อ๋อ
ไป ยื่นเรื่องอื่นอะไรของเขามั้ง
ระวังตัวด้วยนะคะท่านทนายเดินเข้าไป
ระวังนะก้อนหินนะ
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ระวังก้อนหินนะ
เฮ้ย
มันอยู่ข้างๆกันเลย
เขาจำได้นะเขาจำได้อยู่นะ
โอ้ยก็ไม่กล้าทำอะไรหรอก
เหรอ
ก็แฝงอยู่
เขาจำได้นะ
กับพวงมะม่วงใช่ไหม เดี๋ยวถ่ายตามตูด
หายตามตื่น แล้วกลุ่มทนายเขานอนที่นี่ตลอดเลย
นอนที่นี่
นอนค่ะ
มันเที่ยวไปเที่ยวมามันก็เยอะเนาะ
ใช่ค่ะใช้จ่าย
แล้วเขาก็จะนอนยาวเลยนะเขาก็นอนอยู่ที่นี่ยาวเลยนอนจนถึงนู่นเลยล่ะ
ยอนจนถึงวันที่ 16 เลย
นู่นเลย
10 อะไร
ตกลง
15
13 14 15อ๋อ 15
จะกลับหรือเปล่าพี่แดง
6 กลับ 16
16เนาะ
พี่แดงพี่แดงวันนี้จะกลับหรือเปล่าหรือจะนอนที่นี่จนถึงวันที่13บ่
คิดว่าจะยาวไปเลย
โอ้ สุดยอด
ฮะ
ถึงวันที่15เลย
ก็แสดงว่าไปนอนทุกโรงแรมเลยละสิถ้าอยู่ถึงนู่นน่ะ
ก็ต่อไปก็คงจะนอนหน้าศาลากลางนี่แหละ
เอ้ย
หมด
โอ้
เหมือนกัน
แล้วพวกเราเที่ยว
เงินหมดแล้วใช่ไหม
เที่ยว
ก็มีหน้าแล้วเนาะนะคะ FC เนี่ยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่
ก็ คืนนี้ก็ต้องกลับ แล้วรอ
<laughs>
ะ